สวัสดีค่ะ同学们好สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะมาเจอกับเหล่าซือมีน่าอีกแล้วนะคะ มาเจอเหล่าซือก็ต้องมาเรียนภาษาจีนกับเหล่าซือนะคะ เด็กๆวันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องบทเดิมนะคะ บทเดิมของเราก็จะเป็นคำศัพท์ที่ใช้ในห้องเรียนใช่ไหมคะ นักเรียนเนี่ยจำได้ไหมคะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง มีคนจำได้ด้วยนะคะ อันนี้นะคะมาดูสไลด์แรกกันก่อนนะคะ快乐学汉语快乐学汉语แปลว่าสนุกสนานเรียนภาษาจีนนะคะ สนุกสนานเรียนภาษาจีน ต่อไปนะคะสนุกสนานเรียนภาษาจีนเนี่ยคำว่าคำศัพท์ที่ใช้ในห้องเรียนนะคะ เราจะพูดว่า课堂用语课堂用语แปลว่าคำศัพท์ที่ใช้ในห้องเรียนนะคะ ส่วนคำว่าบทที่2เนี่ยเราจะพูดว่า第二课第二课แปลว่าบทที่2นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะจะมาต่อคำศัพท์ที่ใช้ในห้องเรียนกันนะคะ ส่วนบางคำเนี่ยก็สามารถใช้นอกห้องเรียนได้เหมือนกันค่ะ ไม่จำเป็นต้องใช้แค่ในห้องเรียนนะคะ วันนี้มาดูกันเลยค่ะว่ามีคำศัพท์คำว่าอะไรบ้างค่ะ คำแรกนะคะคำนี้ค่ะ อ่านว่า跟我说跟我说แปลว่าพูดตามฉันนะคะ พูดตามฉัน อ่านว่า跟我说跟我说คำต่อไปนะคะคำว่า跟我读跟我读แปลว่าอ่านตามฉันค่ะ ต่อไปนะคะ อีกหนึ่งคำค่ะคำว่า跟我写跟我写แปลว่าเขียนตามฉันนั่นเองค่ะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าเราแต่ละคำสามคำที่ผ่านมาเนี่ยเปลี่ยนแค่คำด้านหลังใช่ไหมคะ เช่นคำที่หนึ่งเนี่ยเราจะพูดว่า跟我แล้วก็ตามด้วยคำว่าชัวใช่ไหมคะคำว่าชัวในภาษาจีนเราจะแปลว่าพูดนะคะ พูดเช่น我说我说ฉันพูด老师说老师说ก็แปลว่าคุณครูพูดนั่นเองค่ะ跟我说แปลว่าพูดตามฉันนะคะ ต่อไปคำหนึ่งค่ะที่ต้องเปลี่ยนด้านหลังก็คือคำว่าตูค่ะ ตูตูแปลว่าอ่านนะคะ เช่น我读แปลว่าฉันอ่านนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็น跟我读跟我读แปลว่าอ่านตามฉันค่ะ ต่อไปคำหนึ่งค่ะ เปลี่ยนด้านหลังก็จะเป็นคำว่าเสีย เสียเสียแปลว่าเขียนนะคะ เขียนเช่น我写作业我写作业แปลว่าฉันเขียนการบ้านนั่นเองค่ะ เสียแปลว่าเขียนคำว่า作业แปลว่าการบ้านนะคะ我写作业แปลว่าเขียนตามฉันนั่นเองค่ะอ่ะมาดูคำศัพท์กันเลยนะคะว่าเมื่อกี้มีคำศัพท์ว่าอะไรบ้างนักเรียนก็ออกเสียงตามเราซื้อด้วยนะคะ คำที่หนึ่งค่ะคำว่า跟我说跟我说แปลว่าพูดตามฉันค่ะคำที่สองนะคะ跟我读跟我读แปลว่าอ่านตามฉันค่ะคำที่สามค่ะ跟我写跟我写เขียนตามฉันนั่นเองค่ะ นักเรียนออกเสียงตามเราซื้อสักหนึ่งครั้งนะคะ跟我说跟我说เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ跟我读跟我读ต่อไปค่ะคำสุดท้ายนะคะ跟我写跟我写跟我写นะคะ ที่เราพูดว่า我写จากที่ต้องพูดว่า我写เพราะว่าเสียงที่สามกับเสียงที่สามระหว่างคำว่า我กับคำว่าเสียน่ะมันอยู่ติดกันนะคะ มันเสียงวรรณยุกต์เนี่ยเหมือนกัน ต้องลดวรรณยุกต์ตัวแรกนะคะ ก็คือตัวแรกก็คือคำว่า我ใช่ไหมลดลงมาหนึ่งเสียงก็คือลดจากเสียงที่สามกลายเป็นเสียงที่สองก็คือเสียงจัตวาใช่ไหมจากไม้เอกกลายเป็นไม้จัตวาเนี่ยก็จะกลายเป็นวอ วอจากวอเป็นวอก็เลยต้องพูดว่า跟我写跟我写ส่วนคำอื่นๆก็ยังเป็นวอเหมือนเดิมนะคะ เช่น跟我说跟我说เพราะว่าวรรณยุกต์คำว่าวอกับคำว่าชัวเนี่ยมันแตกต่างกันนะคะ ไม่ได้เหมือนกันก็ไม่ต้องเปลี่ยนเสียงอะไรนะคะ อย่างเช่นคำที่สองก็จะเป็น跟我读跟我读ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นวอตูไม่ใช่นะคะวอตูถูกแล้วค่ะ ต่อไปคำที่สามก็เมื่อกี้เลยค่ะ ที่เราสื่ออธิบายไปใช่ไหมคะ跟我写跟我写เขียนตามฉันนั่นเองค่ะ แล้วก็เราซื้อมีการบ้านด้วยค่ะให้นักเรียนเขียนคำศัพท์จากเมื่อกี้เลยนะคะ เขียนทั้งตัวอักษรจีนพินอินแล้วก็คำแปลเหมือนเดิมเลยค่ะ เขียนลงในสมุดก่อนนะคะ นักเรียนค่ะ อ่ะอันนี้เนี่ยค่ะ ตามที่เราซื้อจากเมื่อกี้นะคะสามข้อเราซื้อมารวมไว้อยู่ในสไลด์เดียวกันแล้วค่ะคำว่าจั่วเย่ด้านบนนะคะ ในช่องสี่เหลี่ยมด้านบนอ่านว่าจั่วเย่แปลว่าการบ้านค่ะ นักเรียนก็สามารถเขียนคำนี้เป็นหัวข้อด้านบนได้นะคะ แล้วก็เขียนคำสั่งว่าให้นักเรียนเขียนคำศัพท์ที่กำหนดให้3ข้อนะคะ แล้วก็เราซื้อใส่พิมพ์ตัวสีแดงไปว่าเขียนลงในสมุดนะคะ เน้นย้ำว่าให้เขียนลงในสมุดก่อนนะคะอ่ะ 3 ข้อตามนี้แหละค่ะ เขียนตัวจีน พินอิน แล้วก็คำแปลตามนี้นะคะ จดทุกอย่างในหน้านี้ลงในสมุดนะคะ แล้วก็เวลาเขียนนักเรียนก็สามารถฝึกพูดไปได้นะคะ แล้วก็เปิดคลิปเราซื้อเนี่ย ตอนที่เราซื้อพูดไปนักเรียนก็เปิดคลิปฟังซ้ำๆซ้ำๆได้นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่เขียนตัวจีนยังไม่ค่อยถนัดนักเรียนก็ลองฝึกเขียนลากเส้นไปก่อนนะคะ ไม่เป็นไรแต่อย่าลืมอย่าเขียนเลยบรรทัดนะคะ ให้อยู่ในบรรทัดนะคะ ถ้าเขียนกับดินสอได้ยิ่งดีค่ะ จะได้ไม่เลอะนะคะ เวลาลบนะคะสำหรับวันนี้นะคะ การสอนภาษาจีนของเราซื้อก็มีเพียงแค่นี้ อย่าลืมทำการบ้านและส่งในไลน์ส่วนตัวของเราซื้อด้วยนะคะสำหรับวันนี้ใจเจียนค่ะ